สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มีเครื่องเป็น notebook นะครับ เป็น notebook Dell ชื่อรุ่นว่า Dell Inspiron 14 นะครับ 7000 Series เครื่องนี้มาในอาการปุ่ม power กดไม่ได้นะครับ ปุ่ม power คือตรงนี้นั่นเองนะครับ แสงไฟตรงนี้นั่นเองนะครับ ปุ่ม power เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้คอยเปิดปิดเครื่องนะครับ เวลาที่เราจะทำการเปิดเครื่องเราก็ต้องเปิดตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงทางด้านนี้นะครับ ทีนี้ เครื่องนี้เนี่ยมันจะมีบอร์ดอยู่ 2 ชิ้นนะครับ จะมีบอร์ดที่เป็นบอร์ดใหญ่นะครับ บอร์ดใหญ่ก็คือจะมีพวกแรม CPU นะครับ การ์ดจอนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ ส่วนบอร์ดเล็กเนี่ยเขาก็จะเป็นบอร์ดพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ หรือ เรียกว่าบอร์ด I/O นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว power switch นะครับ แล้วก็จะมี USB นะครับ แล้วก็ จะมี SD card นะครับ ช่องใส่ SD card ตรงทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นบอร์ดเล็กนะครับ ซึ่งบอร์ดตรงนี้เนี่ย มันมีอาการ ช็อตอยู่นะครับทำให้ลายไฟเนี่ยมัน ไม่ติดนะครับ ลายไฟมันไม่ติด พอลายไฟเนี่ยมัน เข้าไปเลี้ยงบอร์ดเล็กตรงนี้ไม่ได้เนี่ย ก็เลยทำให้เครื่องเนี่ยมันกดเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ วิธีที่ลูกค้าใช้นะครับ ก็จะต้องทำการเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็กด Ctrl กับ ESC ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะขึ้นโลโก้นะครับ อันนี้จะเป็น อีกวิธีหนึ่งที่เอาไว้เปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าตัว power ตรงนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถ เปิดปิดได้แล้วนะครับ ตอนนี้แสงไฟก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แสงไฟ backlight สีขาวนะครับ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกดเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องดับสนิทแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดเครื่องนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ไฟ backlight คีย์บอร์ดขึ้นแล้วนะครับ ไฟปุ่ม power switch ก็ขึ้นแล้ว โลโก้ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นี่ 1032 นี่ก็ใช้งานได้นะครับ ก่อนหน้านี้เครื่องก็ลูกค้าแจ้งว่า USB ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ USB Power Switch นะครับแล้วก็ SD card นะครับ หลังจากที่แก้ในเรื่องของตัวที่มันช็อตไปนะครับ ตัว USB ก็จะกลับมาสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า บอร์ดนี้มันทำงานร่วมกันนะครับ ใช้ไฟชุดเดียวกัน อันนี้ก็ผมจะมีตัวเช็ค USB test นะครับ เวลาเสียบไปก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ เป็นไฟเลี้ยงพอร์ตนะครับ 5 โวลต์นะครับ ก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีไฟอะไรเลยนะครับ ไม่มีไฟขึ้นมาเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนำเครื่องส่งให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคยังไงก่อนจากไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10 สาขานะครับผม มีสาขาเมกะบางนานะครับ เทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปินะครับสำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ สาขาวัชรพล เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ แล้วก็ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ถ้า ใครสะดวกสาขาไหนก็สามารถ walk in เข้ามาได้นะครับ สาขาต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นสาขาจันทบุรีนะครับผม ถ้าใครอยู่แถวจันทบุรีก็สามารถนำเครื่องเข้ามาส่งได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ